ทนายขับรถชนท้ายพังยับ ร้อง ยิฮิ้วก่อนขับรถจากไปหน้าตาเฉย Facebook Fanpage เฮียขับรถ ได้โพสต์ภาพคลิปวิดีโอเหตุการณ์อุบัติเหตุ รถชนกันบนสะพานสาทรโดยคู่กรณีที่ขับรถชนท้ายได้พูดว่า ยิฮิ้วโดยสีหน้าระรื่น ก่อนจะลงมาจากรถและอ้างตัวว่าเป็นทนาย พร้อมนำบัตรทนายความมายื่นให้ บอกว่าเป็นค่าเสียหาย และอ้างว่ารีบไปรับภรรยา โดยผู้ถ่ายคลิปได้ตะโกนโวยวายคู่กรณีเมาแล้วขับ แต่ชายคนดังกล่าว ถามว่าไม่คิดจะช่วยกันเหรอ และถามว่าสน.ยานนาวา เป่าหรือยัง ก่อนจะเดินไปขึ้นรถจะขับออกไป โดยโบกมือและตะโกนบอกว่าไปเจอกันที่สน.ยานนาวา ไม่ได้หลบหนี ทั้งนี้คลิปดังกล่าวมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย แม้แต่ทนายรณรงค์แก้วเพชรยังเข้ามาคอมเมนต์ว่า ยิฮิ้วโดยทางเพจเฮียขับรถ คาดการณ์ว่าคลิปดังกล่าวจะมาแรงแทนคลิปลุงฮั่นแน่ ชายเมาทะเลาะกับวัยรุ่นที่เคยตกเป็นข่าวโด่งดังก่อนหน้านี้อย่างแน่นอน
โดนชนตูดครับผม ใช่ครับผม มีปากกาไหม ไม่คุณมีปากกาไหมผมต้องไปรับเมียผม อัครพงษ์เกียรติได้ครับผม 089ครับผม 116ครับผม 7366ครับผม วแหวนขอสี่ครับผม 31343ครับผม ครับผมกรุงเทพมหานครฮอนด้าครับผม
ทะเบียนขาดด้วย
อยู่สะพานสาทรครับผม ใช่ใช่กลางสะพานเลยครับ มุ่งหน้าไปทางเซ็นทรัลมานัส ไปทางกรุงเทพ มาเดี๋ยวจ่ายค่าเสียหาย ครับผมมาจาก ค่าเสียหายค่าเสียหาย ผมไปก่อนนะ ไปต่อได้พวกคุณไปต่อได้ ลงไปที่สาทร รถไม่เขาข้าง พวกคุณผมมีทนายความ
ก็พี่เมาอ่ะ
แล้วคุณไม่ช่วยผมเลยเหรอ
ฮะ เฮ้ยกฎหมายคือกฎหมายเปล่าเมาแล้วขับได้ยังไงช่วยยังไงทนายความรู้นี่
เป๋ายัง เขาจะไม่ยอม สน.จันวาเป๋ายัง เป๋ายัง
เดี๋ยวรอก่อนพี่เมาอย่างเงี้ย
เป๋ายัง
อ้าว
เรียกประกันเรียกประกัน ไงอ่ะคุณถ่ายผมคุณก็เสียเองอ่ะ เอาไงให้บัตรนะ อย่าทำแบบนี้มันติดขัดที่เวลาทำงาน
ไอ้คันเมื่อกี้มาบอกไอ้นี่เมา
นะ
ไอ้คันนี้คันขับมาเมา
ยานนาวา เดี๋ยวรอประกันมาก่อนสอนอยานนาวา รอประกันก่อน
ระวังแม่งขาดแม่งเมา ระวังเขาเจอ ไปไม่ได้เลยไป
ลงไปสอนอยานนาวาสอนอยานนาวา ออกไปก่อนเลยออกไปก่อนเลย ผมจะบอกพวกคุณให้นะ ไม่มีการหลบหนี พวกคุณไม่รู้กฎหมาย